สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังจะเตรียม ขึ้นโชว์แล้วนะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่วันนี้นะคะ มาในชุดสีแดงนะคะ สวัสดีค่ะ
จุงกระแมวบางคนกุ๊กกุ๊กเนียเซียมไซน้องปูเป้
<laughs> สวัสดีค่ะ
แอดมินช่องปันปัน
สวัสดีค่ะโอ้ซูม
<laughs>
ใกล้จังเลย เห็นรูขุมขนหมด
ไม่ได้บอกกันเลยมันเทปไหน
ลงอย่าว่ามันลงภาพ
พ่อนนท์ก็มา
คือเรา
จ้า จ้า
พรุ่งนี้งานแรกตั้งแต่วัยเลย
เด็กน้อยขี้อ้อน ไปเด้อไปเด้อถอดเบียร์น้อง
ไปเด้อไปเด้อ ปังปังครับ
มันเบอร์อะไรมันเป็น อันบันไดหน่อยมันชุดบันไดไม่รู้อันนั้นไม่ได้เป็น
ไปบ้าน
อันนี้แต่
ไปงานพ่อสุทิน
ไปได้แล้ว
มันเป็น
เออ
มันเมินแน่ลูกระวังเด้อ
พ่อสุทินปู่สุทินทางแสงลูก โอ้ยอันนี้อาจารย์สุทิน
คนละคน
โอ้ยบอสโจยแต่บอสโจ
เรียนไปแล้ว
น้องกำลังจะเกียมไปขึ้นลิฟต์แล้วนะคะ
ได้ เครื่องหมายการค้าเลยนะครับแอดมินโน่นะฮะ
เนี่ยน้ำเรียบร้อย
มาแล้วเพื่อนเจ้า พ่อหมาค้าผมมาลูกมาค้า
โอ้โหพอดีเลยพอดีเลยโอ้ยยางกลับไปจากน้องมาเนี่ย ยางก็เรายางกลับเนี่ย
หัวหล่อจะของแง่
พอดีเลยพอดีเลย
ตรงนี้เลย
โอ้ พอดีเลย
พี่น้องครับกองผมงานกองเสียหมดเลยนะ
เวลาขอพรพรดูให้ติ๊บเนี่ยมาแล้ว นี่ละลูกคนขึ้นพอได้จะมีแล้ว ขอให้ลูกนะ
แหกมา
200 ล้านให้ลูก20 บาทมีสาระพอได้จะมี
เราเนี่ยไปเรื่อย
ส
ก็เจ้าบาท
เอาเหมือนหวานนะเนี่ย
บ่หักบ่หักพ่อทุ่มเทบ่ถึงได้ซะนี่ล่ะให้เบิดกระเป๋าเลย20 บาทมาหันบ่เบิดกระเป๋าเพิ่นให้มาซ้ำนี้
มันใกล้ถึงวันแล้วนะพี่หมอนเราต้องมาโชว์ FC หน่อยนะ
ไม่ได้ดูไม่ได้
เออ
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยเรียก
มีอยู่มีอยู่ โอ้ยเด็กก็อยากซื้อเลขน้ำเขา มี ไม่มี มี
หมานหมานเลย
เบิ่งแน่อีแม่ หมอนเรา
วันนี้ไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะคะ
เลขอุ๋งอิงมักอยู่ในนี่ล่ะ
เป็นนับเป็นตัวนี้แล้วรถอ่ะ
คือมั่วเนี่ยละมันโอ้มันเป็นน้ำกล่อง
โอ้ยมือมานะคะทุกคนมันไม่ชัด
เอาโอเคพี่น้อง โชคมาน้ำกัน
โอ้เก้าหา
น้องเหรอค่ะก็เรื่องของเขา หนาวแต่ ก็เรื่องของเขา
เวทีลื่นนะครับ เบาหวานได้
ขึ้นบันไดนะคะเพราะว่าเวทีลื่นนะคะไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะคะ
แต่ว่าจะคอยไม่ได้
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นนิกกี้ พี่นิกกี้มีอะไรฝากไหม
พรุ่งนี้ เริ่มขึ้น สาวน้อยลำเพลินโชว์ สามหมื่นนี่น่ารักขนาดเลยสามหมื่นยักบาทเนี่ย
32,270 บาท
25 26 27หลังจากปรับสคริปต์ใหม่
วันละ99 บาท
แบนของรายวัน
แล้วก็นิ่งก็โอเวอร์พี่ใหญ่ 28เป็นของอิงนะครับ สาวตำหน่อยไฟฮัก เป็นไง
กล้องชัดจ้ะ
อันนี้คือพนักงานวงสองนะครับเมื่อคืนที่บอสโจให้ปรับสคริปต์แล้วอาจารย์ว่าได้ปรับเสียงแล้วเป็นยังไงเมื่อคืนนี้ ฮะ คือใจครับ โอ้ เต้ไม่ได้อยู่ในเสาเล่นบ่
ตรวจ เพิ่นมาขนาดนี้กระโปรงมีผู้ไหม เอินมาอย่างก่อน ผมก็จักไหม ผมบอกแล้วผมบอกแอดมินโยแล้ว ให้เติมลิฟต์บ้างเวลานี่ลิฟต์
เป็นสาวเป็นนางบอก
บางมือลิฟต์เพิ่นบางหมองมันจะเป็นสีแดงมันจะเป็น สีชมพูมันต้องเติมบ้างเหรอ
เกียร์สีบ่ได้
พรุ่งนี้ที่ลากอ่ะสองงานก็บอโจ
แมนครับ
เป็นการกฐินพระราชทานนะครับ
หนูปิดให้แล้วหนูก็ save อยู่ หนูปิดให้อยู่หนู save อยู่
เออเอา
อย่ามาว่ามี EDM เนื้อไข่ด้วยดิ
โอเคครับพบกับอีเดียมสาวน้อยเพชรบ้านแพงคลิปนี้ฝากพี่น้องคำนี้อยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ
เฮ้ยเจ้าใดเด็กเจ้าสิลงไป
ครับ ปล่อยเพลงนะครับ เวอร์ชันสายไงครับฝากเครื่องกินหอดครับต้องสาวน้อยลำเพลินนี่ละครครับ แล้วก็วันที่28พี่น้องครับ
แล้วก็รอน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ รอน้องขึ้นโชว์นะคะ ไปจากไหนมา สวยหลาย